อันนั้นข้าวกู กินเข้าไปแล้วก็เมื่อยไซวอยอยู่
ได้เพื่อนคุณนะ
ไม่มีเรี่ยวมีแรง
กินแล้วก็ไปเวียกต่อได้หลาย ไปจุดเดียวก็พอแล้ว กินข้าว
ดีใจนำสาวอ้ายเด้อพี่น้องเด้อ นางสิได้สักคิ้วแล้ว
สิเอาแบบเป็นเส้นเอา เอาเส้น
คุณแม่เพิ่นสิจัดให้ หลายปานใดก็ราคามันน่ะ
ไปเบิ่งตามตัวจริง ไปเบิ่งลาย
เออ ราคาตามลายบ่ มันเจ็บอยู่สู หึ กูก็อยากไปสักเด้ คิ้วกูแห้งกะบาง
เขาสิสักคิ้วบ่มี
มันเป็นลายเส้นนะบ่แม่นบ่
เอาแบบลายเส้นนะ ลายเส้นประมาณ 1,500
ถ้าเบิ่งอีอ้ายก่อนมันสิออกมาแบบใด
เอาลายเส้นน้อย ลายเส้นใหญ่
เข้ากับหน้า
กูจั่งมาเว้ากับอีแม่อยู่
พระหักแต้มนั่น เนื้อสิออก
กูจั่งมาเว้ากับอีแม่ เออ ผู้ชายนี่มันก็มักของแปลกเนาะว่ะ แล้วจะไปกินผีกูว่ะ อีแม่ได้บักงามๆหนึ่งบ่อยาก
แม่นางเหี่ยว
ไปคืดอยากอีอันนี้ ดูดดื่มแล้วแม่นบ่มึง
ถ้าไปเมื่อคืนนี่เด้อ วัดคุณเจ้า แม่ลูกไปเด้อ
มันลงกับผัก
เอา เอามาตบกันนะ มาแม่
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ น้ำแข็งก็เฮาบ่มาผ่านเลยบ่นี่บ่ โอ้ จะแม่นซาดเด้ นึกว่าเฮาบ่ลงหลายแล้วเขาบ่ลงให้บ่
บ่ฮอดใส่เลยอันสีนะ
สิ้นบ่ทันแล้ว
จักแล่นให้เขาแล่นไปเฮ็ดหยัง
ให้มันมาเขาได้สี่หาให้
แท้ๆลงไปมาดข้าว
มาถาม
บ่แล้ว
แม่ไข่นุ้ยเด้มาดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
กูใส่ว่าสิลงกินสี
มาอย่างถ่ายคลิปซื่อๆนี่ ไอ้เทนมากินข้าวเทน
แทนมากินข้าวแทน
เมียลงแล้วน้องรับเลยกระเมียนลงหาแล้ว
อ่านแท่งข้าว
เวียนลงเปิดโทรศัพท์ดังๆให้มันได้ยิน
มันตื่น
อืม
เริ่มฝุ่นแล้ว คั่วเป็ดจะได้กินป่นกบบ่
เป็ดเอาไว้กินว่าสิพากันกินซี้นอยู่
ต้มน้ำหาแล้วเรื่อง
มื้ออื่นบ่เขาอีว่าจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ สูสิไปอีกบ่นี่
มานั่งขาดแล้ว
บักมอน
นี่
สิให้มันถ่าอยู่นี่บ่คือบ่ให้มันไปโลด
ไปบ่
ไป
เกี่ยวเขา
อื่นเนาะ
ฮะไม่ใช่ของเขาก่อนเรา
ปัตตะมึนกะเบิด
ทำมาติงก็มันสิเกี่ยวอยู่
แซมบักเทนไปบ่เนาะ แทนไปซื้อของให้หน่อยแทน ที่ปากช่อง โอ้ ตาสัวหาย โอ้ หนูไปคนเดียว หนูไปคนเดียว
มึงไปก่อนมึงได้
เวลาเดินน่ะอย่าส่ายตูด <laughs> สู กูเมื่อย กูเมื่อยนำเด้ ไปคนเดียวแล้วก็ไปซื้อบัตรเติมเงินให้บ่าว
ก็
จำร้านที่บ่าวจอดไอ้ซื้อของได้ไหม โอ้ คันเอา 10 สายเพิ่นไล่ราคาเท่าใดเนาะ ร้านเทิงน่ะ
งั้น
ร้านเจ๊ดอมนี่ จักว่าเลาไล่ราคาพิเศษบ่จัก
93
ถามเบิ่งดู 93 ก็เอาอยู่นี่แหละ ขี้คร้านไป <coughs> เจ้ คันเอา 10 สายน่ะไล่ให้เท่าใดราคาส่งน่ะบัตรน่ะบัดนี้ บัตรเติมเงินน่ะ กำไรบ่พอเท่าใดดอก
ยังไม่ได้ขาย ยังขายออกอยู่
เงินเข้าแล้ว
ได้ขายออกไว
หิวข้าวคือกันเด้
เอาเลย
บอกนอน น่าจะเอาใส่ถุง
บ้านสีเขียวฉลองกันทุกวันเลย
อะไร
ฉลองกันทุกวันหั้นแหละ ยามมีฉลอง มันสีเขียวก็ได้ ยามบ่มีเด้ก็ท้องแห้งคือกันนั่นแหละเฮ้ย
เพื่อนมัน
ถ้าไม่ได้คุณแม่ ถ้าไม่ได้คุณแม่น้อย ตั้งแต่วันก็พวกมึงก็อดแดกนั่นแหละ บอกไว้ก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อย ขอบคุณหลายๆที่คอย
บ่ว่าจะเป็นลูกชิ้นบ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มบ่ว่าจะเป็นน้ำต้มลำไย
ซัพพอร์ตน้องๆแล้วก็ลูกสาวสองสาว
บ่ว่าเป็ดบ่ว่าซี้น
เขายังเงิงนะเอามาปั่นเบิดบ่ข้าวนะ
มันจะพวกมันซุกกันนะ
ว่าโตที่เกี่ยวมื้อนั้นนะ
ปั่นเนี่ย
เขาขนมาเบิดแล้ว
เป็นเรียกสอบเลยเนาะ
อร่อยไหมอีอ้าย
แซ่บๆเนาะ
กูเลยอยากกินข้าวเลยพี่น้องข้อยกินข้าวอีกก่อนเด้อ
แล้ว
ข้อยหิวเด้ เผ็ดอยู่ป่นกบนะ
อืม
โอ้ดีกว่า
มากินด้วยกันไหมทุกคน มีจานข้าวข้อย ข้อยตักน้อยเดียวนะข้อยก็กินบ่เบิดเพราะว่ากินต้มจืดแล้วข้อยบ่มีแฮงเลย
ตายเป็นไข่บ้าง
คือ FC เพิ่นว่าน่ะอย่าคาร่ำหลายเด้อเดี๋ยวมันสิขาดสารอาหาร แม่นโพดคุณพี่เอ๋ย
มันหนักตาเมื่อวานว่า
ถามนางเบิ่งดูหาบัตรเติมเงิน แชตถามเบิ่ง ถ้า10สายนั้นไล่ให้เท่าใด คันลื่นกันบ่หลายก็สิเอาแนวนี้ ขี้เกียจไป แต่ก็อยากได้หลายอย่างอยู่ หรือจั่งใดวะ ถามเบิ่งซื่อซื่อเฮ้ย